นี่นะฮะผมไป Pop Mart ที่เซ็นทรัล พัทยานะครับผมแล้วก็สุ่มตัว spin wheel ได้เลขสิบนะครับผมก็เลยหยิบกล่องที่สิบมา เป็นจำนวนสองกล่องนะครับนับจากบนแล้วก็อันนึงแล้วก็ล่างอันนึงนะครับ ดูซิจะได้อะไร มาเชิญพบกับ อาซูล่า จุ่มกล่องแรก นี่นะ ได้ตัวอะไร เอ้ย เอ้ย นี่นะฮะนี่เลย นี่มาเปิดกัน จุ่ม Pop Mart อุ้ยห่ออย่างดี นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วหนึ่งสองสามท่าดา โอ้ โอ้ยมีแล้วมีร้องไห้ด้วย ไหนมีขาตั้งไหมไม่มีด้วย เพียวๆเลยนะฮะ นี่โบเบ มาซื้อมาสองตัวนะฮะนี่ตัวนี้คือตัวนี้นะ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้โอเคตัวที่สอง มา นี่เลย มาซูม
อยากได้ตัวไหน
แต่ได้ตัวไหนตัวนี้เลยฮะตัวนี้ตัวนี้ นี่เลย นี่เก็บโฟกัสละ นะ เบิร์ดโกงกลัวสี่สอง ตัวนี้นะ มาแล้วอุ้ย นี่เลย
เฮ้ยซ้ำเปล่าวะ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำตัวตัวหน้าตู้ตัวหน้าตู้นี่ตัวหน้าตู้
อืม อืม ไหนขอดูตัวจริง
มาตัวจริงมา เปิด นี่ เลย ก็ ขอย้ำว่าถ้าใครอยากได้ตัวนี้นะฮะกล่องมันจะหนักๆหน่อยนะ นี่อ่ะดู นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ สวยมาก
ขอคู่กัน
คู่กันนี่ นี่ฟุ้งฟิ้งวินเซตกับ นี่ฮะ เอ่อมังกรร้องไห้มังกรพ่นไฟสีแดง
เอาได้ตัวที่อยากได้เลยเหรอ
นี่
ฮะ